เป็นความทุกข์ใจของสาวรายหนึ่งค่ะที่ถูกหนุ่มแสบมาอ้างว่ารู้จักกับนายกอบต.รู้จักกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สามารถที่จะฝากงานให้เธอได้สุดท้ายโดนตุ๋นนะคะมูลค่า หกหมื่น บาทค่ะ ผู้เสียหายเป็นหญิงชาวมุสลิมค่ะมาจากจังหวัดปัตตานีนำเอกสารหลักฐานการแชทการพูดคุยกับคนร้ายแล้วก็หลักฐานการโอนเงินมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนค่ะเธอบอกว่าถูกผู้ชายรายหนึ่งที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าธนิตปดุกาใช้อุบายหลอกลวงอ้างว่ารู้จักกับผู้ใหญ่ในวงการข้าราชการแล้วก็นายกอบต.วังประจันสามารถที่จะช่วยให้เข้าบรรจุเป็นข้าราชการท้องถิ่นได้แต่เงื่อนไขก็คือต้องใช้เงินเกือบ หกหมื่น บาทหรือเกือบเกือบแสนบาทขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมก็นอกจากนี้นะคะยังส่งภาพของบุคคลอื่นที่เขาอ้างว่าช่วยเหลือได้เนี่ยส่งมาให้เธอดูด้วยบอกว่าทั้งหมดนี้คือรูปที่เป็นจะเรียกว่าลูกค้าก็ไม่ถูกนะเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกเนี่ยแหละนะคะเอามาให้ดู
ครับ
รวมทั้งค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการโชว์ภาพรถป้ายแดงเป็นรถประจำตำแหน่งทำให้เธอหลงเชื่อจึงตัดสินใจนำทองไปขายไปยืมเงินพ่อกับแม่แล้วก็ยืมเงินญาติพี่น้องอีกหลายหมื่นบาทเพื่อที่จะนำมาให้กับชายคนนี้นะคะก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะรู้ว่าโดนหลอกหลังจากนำชื่อของชายคนนี้ไปตรวจสอบในเพจเตือนภัยคุณผู้ชมไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
มันผิดสังเกตตรงที่ว่าเขาอะรับปากกับหนูว่าวันอาทิตย์อะ ให้หนูอะเอาเงินจากเขาไปคืนให้กับคนที่หนูยืมมาก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาไม่ได้คืนเงินตามที่เขาพูด ก็มีคนแนะนำมาว่าเออลองไปหาไอ้นายธนิตเนี่ยในกลุ่มคนโกงในเพจของสตูลดู กลับกลายเป็นว่าพอหนูไปค้นหากลับกลายเป็นว่าเจอ
เจอ
ใช่พอเจอเสร็จปุ๊บหนูก็เลยทักคนที่เขาโพสต์อะว่าเออโดนเรื่องอะไรมา ก็ได้รู้คร่าวๆว่าเออโดนนายนั่นอะโกงมาเหมือนกัน
เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะสามารถปกป้องเราจากกระบวนการเหล่านี้ได้คือเอาเลขบัญชีเอาชื่อเข้าไปตรวจสอบในออนไลน์พิมพ์เข้าไปใน
ค่ะ
Google เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะ search ขึ้นมาเลยว่าคนคนนี้มีประวัติอย่างไรบ้างเพราะว่ามีคนออกมาแฉกันตลอดเวลานะครับ
อืม อืม ค่ะแต่ว่าเธอรายนี้ก็คือเชื่อไปแล้วอะค่ะเพราะว่าหนุ่มแสบเนี่ยเขาก็อ้างว่ารู้จักกับนายกอบต.นำภาพของคนที่อ้างว่าเคยช่วยเนี่ยเอามาให้เธอดูเธอก็เลยเชื่อไปยืมเงินพ่อกับแม่ยืมเงินญาติสุดท้ายก็สูญเงินไปกว่า หกหมื่น บาทนะคะทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยเธอก็บอกว่ายังพบผู้เสียหายในจังหวัดสตูลอีกหลายรายเลยนะคะที่โดนหลอกส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนที่มีเงินหรือว่านักศึกษาที่จบใหม่ต้องการเข้าสอบบรรจุข้าราชการค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเตือนภัยกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะพาไปดูมุมดีๆกันบ้างค่ะเมื่อวานนี้มีการสอบบรรจุเป็นข้าราชการแล้วก็พนักงานพนักงานส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะแต่เรื่องที่น่าชื่นชมเมื่อศูนย์สอบธรรมศาสตร์รังสิตนำภาพผู้เข้าสอบรายหนึ่งที่พิการไม่มีแขนแล้วก็เข้าสอบแข่งขันเหมือนบุคคลทั่วไป โดยข้อความระบุค่ะบอกว่าแอดมินได้รับอนุญาตจากบุคคลในภาพให้ลงเพจได้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สอบคนอื่น เพราะว่าการมาสอบปีนี้มันยากจริงๆ แล้วก็เป็นการลงเพจหลังจากหมดเวลาสอบแล้ว ซึ่งผู้สอบขอเปลี่ยนโต๊ะแบบนี้เอง เพราะว่ามันเหมาะกับการทำข้อสอบของเจ้าตัวสุดๆ โปรดดูโต๊ะข้างๆ คนละแบบกัน และผู้สอบยังมีแผ่นรองเขียนด้วยนะคะ ทำเอาชาวเน็ตคุณผู้ชม ต่างเข้ามาแชร์ภาพนี้กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง และที่สำคัญเขายังชื่นชมผู้เข้าสอบรายนี้ รวมถึงอวยพรขอให้สอบราชการให้ได้ด้วยนะคะ
อืมโอ้โหความพยายามความทุ่มเทนะครับเนี่ยฮะ
อืม น่าชื่นชมนะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
ใช่ครับทำให้เราเห็นเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสภาพร่างกายจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเราสามารถมีใจสู้ได้
ค่ะ
เพื่อเป้าหมายปลายทางแห่งความสำเร็จนะครับ
อืม